เคยรู้สึกไหมคะว่าพยายามทำอะไรซ้ำๆแต่ผลลัพธ์กลับไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือเรื่องราวของคุณต้นผู้ชายไทยที่ต่อสู้กับเรื่องหลุมมานานนับ10 ปี
ตั้งใจว่าไปรักษาที่เกาหลีหมอเก่งแน่นอนมั่นใจมากเหมือนกันท้อเลยมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ไงหมอที่นี่ช่วยมากผมพูดเลย
บ้างหลุมสิว
แรกๆก็เลเซอร์ใช่ไหมคอร์สหนึ่ง3 รอบ คอร์สละ3 ล้านก็ทำทำมาทำมาหมอถามว่าเห็นผลไหมไม่เห็นผล
ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมการรักษาที่ผ่านมาของคุณต้นนั้นจึงยังเห็นผลไม่ชัดเจน การรักษาด้วยแสงเลเซอร์นั้นเป็นทิศทางในการรักษาในแนวดิ่ง ถ้าคุณยังมีพังผืดที่ดึงรั้งจำนวนมหาศาล คุณต้องกวาดในแนวราบ ซึ่งเป็นคนละทิศคนละทางกับการรักษาแบบเลเซอร์ค่ะ แต่ Advanced Mass Surgery มันคือกระบวนการสร้างผิวใหม่ที่ครบทั้งวงจร ทั้งการขยายแยกชั้นพังผืด กวาดตัดพังผืด 3 ชั้น เติมเต็มยกก้นหลุมสิว พร้อมสร้างแนวกั้นเพื่อให้ได้เนื้อเยื่อใหม่ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อของคนไข้เองค่ะ เพราะ Advanced Mass Surgery คือการแก้ปัญหาหลุมสิว ลึกถึงต้นตอ แล้วคุณล่ะรักษาหลุมสิวด้วยวิธีการแบบไหนบ้างคะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันมานะคะ